วันนี้มีแอมสองแท่นมาทำการทดสอบเล่นโหดๆโหลดที่สองโอห์มกันดูนะครับว่ามันจะขับได้ไหมแปดใบขับเบสอย่างเดียวนะครับเป็น สองโอห์มด้วยโอ้โหนะครับเราจะ test ประสิทธิภาพของแอมนะครับในคลิปนี้ว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าที่สองโอห์ม ก็เป็นคลิปที่ต่อเนื่องนะครับมาจากวันก่อนนะครับที่ผมทำการทดสอบตัว Power Amp SOUNDSTADARD นะครับใส่ชุด แปดคูณแปด นะครับวันนี้พอดีเลยผมก็กำลังจะ test ใส่เครื่องปั่นไฟพอดีมีลูกค้าสนใจสนใจเครื่องปั่นไฟนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองกันพอดีเลย นั่นไหนนะครับ
ไม่ปล่อยเอาเลย
พ่อเสียไปใส่ในชุดแปดคูณแปดครับ
อ๋อโอเคโอเค
เสียง
ครับ พ่อมาจากไหนก่อนนะโคราช
พี่ไม้
พี่ไม่โอโอเคครับพ่อครับผม อ่าโอเคครับพอดีลูกค้ามาจากอ่าจังหวัดนครราชสีมานะครับจากอำเภอพิมายนะครับมารับ อ่ามาดูเครื่องปั่นไฟนะครับทางร้านฮิปโปของเรานะครับเพื่อไปนำอ่าไปใช้งาน กับชุดเครื่องเสียงแปดคูณแปดพ่อเป็นรถแห่ป่ะครับผมหรือเป็นเครื่องเสียงกลางแจ้งรถแห่ อ๋อ <laughs> ครับผมใส่เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับตรงนี้ อ่าเดี๋ยวให้ทีมงานน้องๆนะครับทดสอบ นะครับชุดแปดคูณแปดที่อยู่ตรงนี้ให้ดูกันเลยนะครับ อ่าสำหรับตัวเครื่องปั่นไฟตัวนี้นะเป็นตัว เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์นะครับเป็นตัวซีรีส์ เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์นี่นะครับ ตัวตู้ลำโพงเดี๋ยวเรามาฝั่งนี้นะครับเรามาฝั่งนี้ อืมนะครับ ก็ลองใส่ชุดนะครับใส่ชุดแปดคูณแปดก็คือตัวตู้ก็จะเป็น บี วี เสียงกลางก็จะเป็นตู้แท้งนะครับหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ Power Amp ผมจะใช้เป็น SOUNDSTADARD สองแท่นนะครับ
ขอบพระคุณครับ
พี เอ็ก เอ็ม สิบ แล้วก็ พี เอ็ก เอ็ม เจ็ด กับกลางเรามาดูว่าไฟเครื่องปั่นมันสวิงไหมเรามาดูตรงนี้
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บางนา ตาหวานได้พบน้องคืองาม
อันนี้ก็ยังนิ่งๆเลยนะครับ
โอ้ยงามงาม
นิ่งๆเลยใช้งาน
สามัคคี โอ้สาวแหล่บางนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเปล่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหา ให้สดใส ขอแต่น้องคนดีจงเห็นใจหรือตีว่าอายอยากจนคนบ่มี ไอจะหาเงินทองมาขอแต่ง
ครับ หลังจากที่เราทดสอบไฟ
ค่าดอกแพงไอพร้อม
เครื่องปั่นไฟปรากฏว่าแอมไปไม่ได้นะครับตัวนี้
จะไปขอ ขอแต่น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ขอบพระคุณหลายๆครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องปั่นไฟอันนี้เป็นอยู่กับแอม
เชิญเชิญ
โอเคครับผม หลังจากที่เราทำการทดสอบนะครับตัว แอม SOUNDSTADARD นะครับใส่กับเครื่องปั่นไฟเมื่อกี้รู้สึกว่าอ่านหนักๆปรากฏว่าแอมตัดนะครับอันนี้เดี๋ยวผมไปหาสาเหตุก่อนว่าเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากไฟเกินนะครับหรือไฟต่ำนะครับตรงนี้เพราะว่าเมื่อกี้ผมอัดขึ้น ตัว power amp ตัด
ได้มาพบความงาม
แต่ว่าถ้าเกิดใช้ไฟฟ้าไม่เป็นไรนะครับตรงนี้
ซื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บางนา
แต่ว่าเครื่องปั่นไฟใช้งานได้สบายนะครับตรงนี้
ตาวาน ได้พบน้องคืนนั้น
ไม่กระชากไม่อะไรครับผม
สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี
นี่แหละครับที่ผมอยากทำการทดสอบก็คือ
โอ้สาวแหล่บางนา
เพราะว่าผมเจอลูกค้ามาถามบ่อยนะครับเพราะว่าเอา power amp พวกเอส
เจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญ
เอ อี อ่ะ
นั้นเปล่งสีไอ้ขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีแค่เห็น
หรือ ซีรีส์แบบนี้ไปใช้งานปรากฏว่าเครื่องมันตัด อันนี้เราเล่นที่สองโอห์มเนี่ยเดี๋ยวผมลองทดสอบไปที่สี่โอห์มดูว่าจะตัดไหมครับตัว
ใจ
channel ละสองใบแล้วลองดู
ไอ้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส ขอแต่น้องคนดีจงเห็นใจหรือตีว่าอายอยากจนคนบอกมี เชื่อเชื่อ ข้าดอกแพงอายพร้อมจะไปขอขอแต่น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ขอบพระคุณครับ
อันนี้เล่นเล่นที่สี่โอห์มนะครับเพราะว่าผมปลดตู้ลำโพงออกแล้วนะครับตรงนี้ ครับปรากฏว่าตัดนะครับน่าจะดูเรื่องไฟก่อนเลยอันดับแรกเดี๋ยวผมจะดูเครื่องปั่นไฟว่าไฟมันเป็นยังไงว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็คือแอม SOUNDSTADARD นะครับก็คือลองใช้กับชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นโหลดที่สี่โอห์มก็ยังตัดอยู่นะครับ โหลดที่สองโอห์มก็ยังตัดนะครับโอเคนะครับคลิปนี้เป็นคลิปทดสอบให้ดูนะครับอ่าเป็นคลิปทดสอบให้ดูนะครับตรงนี้ว่า เมื่อเราแอมตัวนี้ไปใส่กับเครื่องปั่นไฟมันจะเป็นยังไงปรากฏว่ามันตัดอยู่นะครับผมแต่ว่าใส่สำหรับไฟบ้านไม่เป็นไรนะครับโอเคนะครับผมขอบคุณครับ